สวัสดีครับ นี่คือ ร้านเสื้อยืดและเสื้อกล้าม Oil Mohawk ครับ สินค้าในร้านก็ เป็นพวก เสื้อยืดกับเสื้อกล้ามนี่แหละครับ ยังไงก็ช่วยอุดหนุนด้วยแล้วกันนะครับ ร้านเปิดวันศุกร์เช้ามืดพี่ ถึงเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ขายหน้าซุ้มโค้กด้วยครับ ไม่รู้พี่ยังไงก็ช่วยอุดหนุนด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ